ตรงนี้แหละ
โอเค อันนี้เป็นที่จอดรถ ล้อเดียวนะครับเป็นแบบออโต้ ปล่อยมือเด็ปล่อยมือเด็เขาจะได้รู้ไหนลองขยับดิขยับ นี่มันจะแน่นนะมันจะไม่หล่นง่ายๆโอเคเวลาทีนี้เวลาเอาออกก็ง่ายครับ ตั้งรถขึ้นแล้วก็เข็นออกได้เลยโอเค เดี๋ยวลองดูล้อที่ล้อ16นะครับ V8 โอเคใส่ไปปุ๊บปิดเครื่องให้ดูหน่อยพี่ จอดปิดเครื่องแล้วก็นี้ได้เลยแข็งแรงนะ มันไม่จะไม่ล้ม โอเคออกแต่จริงล้อ16อาจจะเลื่อนตำแหน่งตัวนี้เข้ามาใกล้หน่อยเป็นตัวตำแหน่งตรงนี้ก็ได้ครับแต่เนี้ยมันจะได้ล้อ18 20ถ้าใหญ่กว่า20ก็เลื่อนไปอีกจุดหนึ่งครับ ล้อ14หรือเล็กกว่า14ก็ได้เป็นตำแหน่งนี้ได้พอดี โอเคนี้ล้อดูล้อ14นะนี่14 14M โอเคใส่ไปปุ๊บ ปิดเครื่องแล้วก็วางได้เหมือนกันจริงๆตำแหน่งช่องนี้มันวางได้หมดทุกรุ่นนะ โอเคเอาออกเลย